แม่ทัพภาค 2 แจ้งเตือนกัมพูชาเตรียมใช้ BM-21 ยิงเข้าไทยคืนนี้ วันนี้เราเผชิญสถานการณ์ที่ไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป กองทัพภาคที่ 2 รายงานชัดเจนว่ากัมพูชามีการเคลื่อนไหวที่จะใช้จรวดหลายลำกล้อง BM-21 ยิงเข้ามาในดินแดนไทยในยามค่ำคืน เป้าหมายคือทำให้เกิดการบาดเจ็บ การสูญเสียและความหวาดกลัวในฝั่งของเรา นี่ไม่ใช่เพียงการยั่วยุ นี่คือภัยคุกคามต่อชีวิตของคนไทยโดยตรงประเทศไทยเป็นชาติที่เคารพสันติภาพ
ចុយ បងប្អូន អើយគេ កាត់ទោស ឡើងលិចដល់ដី បាញ់បំពុក តិច ឡើងវិញ
แต่ความอดทนของเรามีขีดจำกัด และศักดิ์ศรีของประเทศไทยต้องไม่มีวันถูกเหยียบย่ำ
ដីលេ ដីលេ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องดำเนินการแบบเด็ดขาดรวดเร็วและเป็นระบบ
មិនមែន អ៊ំយើងចង់ចេញ ទេដី ស្ងៀម ស្ងាត់ឥឡូវគេ កាត់នួ លិចដល់ដី
ไม่ใช่ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามคิดว่า
ចុយ បងប្អូន
ไทยจะยอมให้ใครมาจุดไฟสงครามใส่เราได้ง่ายๆ 1. ต้องเสริมกำลังป้องกันขั้นสูงสุดในทุกจุดเสี่ยง ปกป้องชุมชนชายแดนเป็นอันดับแรก ชีวิตประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด 2. กดดันทางการทูตอย่างเข้มข้นและเป็นทางการทันที ให้โลกเห็นว่าไทยถูกคุกคามไม่ใช่ผู้เริ่มต้น ต้องชัดเจน 3. เรียกความประชุมความมั่นคงแห่งชาติเร่งด่วน วางมาตรการตอบสนอง ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าการโจมตีไทยมีต้นทุนสูงที่เกินจะรับไหว 4. เตรียมมาตรการป้องกันและตอบโต้ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และแข็งแรงพอจะทำให้การคุกคามยุติลงทันที ประเทศไทยจะไม่เริ่มสงคราม แต่ประเทศไทยจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของใครทั้งนั้น และสำหรับรัฐบาลคุณอนุทิน นี่คือจุดที่ท่านต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าท่านยืนอยู่ข้างคนไทย หรือยอมให้ภัยคุกคามรุกล้ำแผ่นดินไทยโดยไม่ตอบสนอง ชีวิตของประชาชนต้องมาก่อนทุกอย่าง และรัฐบาลต้องปกป้องประเทศไทยด้วยความเด็ดขาด ประเทศไทยไม่ควรมีคนไทยคนใดคนหนึ่งต้องเสียชีวิตเพิ่มอีกแล้ว ประเทศไทยต้องปลอดภัย คนไทยต้องปลอดภัย และศักดิ์ศรีของชาติไทยต้องไม่ถูกท้าทายอีกต่อไป แล้วคุณล่ะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้โปรดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ